ฮะ ใส่อหย่าง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กราบสบายดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกหมองทุกบอล
สบายดีพี่น้องขออนุญาต
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มันหนาว
ขออนุญาตใส่หมวกด้วยพี่น้องด้วย เย็นหัว
หนาว
อืม
หนาวจนสีสะบัด
ไปไทยขนไปไทยขนหัวมาหลุด
สองมือแล้วนะ
หนาวเย็น พ่อพ่อก็บ่าวบอยพี่น้องจ๋า กูพี่บ่าวบอย
หนาว
อืม บ่าวมีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจสายเอือบ
สวัสดีอีกรอบพี่น้องเลย
มันนี้ก็สิมาแถลงข่าวเอาแถลง
เรื่อง
ใน
การ
เอา
ข่าวเรื่อง
เรื่อง
ลาออกจากวงการบ่เอา
ไพ่ศิลาออกตรงการเลย
มันก็พูดเนาะ
ลูกมันก็อยากดารา
<coughs> มันนี้ไปเมืองมาอีเจก็ไปเมืองมาคือกันบ่
แม่น
แต่ไปก็ละเถื่อ ทำไปก่อนมันคือสิแม่นไปแต่สาวไปหับเงินมาพี่น้องเอ้ย เอาเงินนี่ก็บ่แม่น เงินหยังดอกเงินอัน ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาหันซอยงานศพแม่ใหญ่เต้า
ยังไงต่อ
และ
งานศพแล้วแล้วก็สิแจกข้าว
อืมและฝากมาบ่ทันเด้ อันและสิและฝากนำมานำบ่ทันก็เลยสิ ก็เลยเป็นแจกข้าวนำบัดนี้ก็เลยทำบุญแจกข้าวนำ
แม่น วันพุธแล้ววันอ่านช่อง
สามคนผู้ใดฝากมานะพี่น้องเอ้ย จังหวะกูเข้าธนาคารนะเผื่อกูกินแล้วกูจะเป็นวิน
มึงอ่านอายุรอคิวอยู่
ลงหน้าลงหลัง ก็คิวแล้วสิบแปดคิวกูเผื่อทอดกู
รอ
อืม
เป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าบ่
อืม
อืม
ไปหาเงินมาเรียบร้อยพี่น้องจ้า จากมันนี่แกรมเนาะ ไปหามาเรียบร้อย กา ฝากมานี่กาบอแมนว่าที่ให้แต่ มีไอ้เต้าดอก มันลงมาแล้วอีกเทยนะ
ยัง
อืม มา
ตอนนี้สงสัยกำลังย่าง
โอ โอนไว้ก่อน อยากด่ามันแล้วไปก็โอนไว้ก่อน
สงสัยกำลังย่างตอนนี้ของว่าเออเออ
ฝากมาให้อีจอยแน่แล้วก็ เมืองน้ำ
เอา
เอา
อืม
เอา
แล้วก็ห้าวพร้อม
เอา
แล้วก็ ก็ให้หลายคนละคนอยู่ เนาะแล้วก็อยังนั่นแหละสาม สามคน แต่ว่าป้านะหายไปเรียบร้อยแล้วมื้อนั้นเด้ป้าธรรมดาหานำ
อืมพันหานะ
อืม
อืม
หายไปแล้ว ป้าบรหานำเอาหายไปแล้ว
อืมอืม
หายไปก่อนเพราะว่าเฮาเอาเงินเฮาออกให้ก่อนเราว่าเราโทรมาเด้เจ้ามีเงินโตจะบ่ไปให้ไปอันกินทานแล้วให้ป้าก่อนแน่ว่าซั่น เงินก็ฝากไปแล้วมาแล้วตัวจะไปเอาเฮาก็หายไปเรียบร้อยแล้ว เลือกก็สิมาแบ่งกัน เนาะ <coughs> ในนี่ฮัน ก็มีเจอำมาลานำเด้ มันมีแต่เฮา
เอา เตรียมมาละ
เนาะ อันนี้จากย่านย่า
ยาคูโอ้ย
ขอโทษขอโทษย่าบอกเลย จากจากนาบ้าวไหนดีจากนาบ้าวเนาะทั้งเมืองนอกอะไร ทั้งสองทั้งสามคนนี่นะเป็นคนลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยคนลาวเฮาบ่ถิ่มกันเนาะ
อยู่เมืองนอก
เป็นคนลาวนี่แหละอยู่เมืองนอกจากระบาเพิ่นฝากมานี่ อันนี้นะเจ็ดร้อยอันนี้นะ เจ็ดร้อยดอลลาร์
เจ็ดร้อยเหรียญ
อืม แล้วก็อัน เอื้อยอันนี้ เอื้อยฝากมานี่ ห้าร้อย เศร้าหา เนาะแล้วก็ป้าทางอันมรหนำนี่ ร้อยห้าสิบ รวมทั้งหมดก็คือพันสามเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญ ก็มาแลกบาท แลกนะ
เงินลงเงินตกแห้งพี่น้องเงินบาทตก
สปันลงแห้งบาทพะโลเถอะบอก อ๋อ
ร้อยละ ร้อยเหรียญได้แต่เท่าไหร่เฮ้ย
สองพันเจ็ดเก้าสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
ร้อยหนึ่งพี่น้อง
นี่ นี่
เห็นอยู่บ่เฮ้ย
บ่ฮอดสองพันแปด
นี่นี่ใบนี้หน่อย บ่เห็นดอกมันอยู่ไกล สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
ร้อยหนึ่ง
เนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้นะซอยงานไม่ใหญ่เต้านะรวมทั้งเบิดนะเอื้อยผู้นั้นนะซอยอัน สองร้อย แล้วก็ป้าก็ซอยไปแล้วตัวนี้บ่หลายดอกของป้านี่เพราะว่าซอยไปแล้วแหละ
อืมอืม
แล้วก็หน้าพอดีห้าร้อย ที่เหลือสองร้อยนะสิให้ไผกับเดี๋ยวเอาจังสิไปชี้แจงอีกคลิปใหม่ ห้าสิคูณให้เด้อปานนี้เด้อ พอดีอันซอยงานไม่ใหญ่เต้าแล้วเนาะพอดีรวมทั้งหมดพอดีเป็นเจ็ดร้อยดอลลาร์พี่น้องเอ้ย เจ็ดร้อยดอลลาร์ เจ็ดร้อยคูณ
มึงอย่าเสิร์ชมาเด้อเอียงเด้อ
สามเจ็ดจุดเก้าสิบเอ็ด
ฮึฮึกูว่าอะไรนะอีเอียง
มึงไปก่อนมึงอ่ะ
อย่ามาตอดกูเด้อเอียงเด้อ
พี่น้องเห็นอยู่
ไปไกลๆไปไป เดี๋ยวจะจิกมือกูอีกนั่นน่ะน่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันอ่า ห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทพี่น้อง เจ็ดร้อยเนาะ
อืมอืมอืม หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ใช่ หนึ่งนี่เนาะ
สวยงาม
หนึ่งสอง สามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้า
ห้าร้อย
ห้าร้อยเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
ห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาท
อืม แต่มีเอื้อยทางไทยอยู่ไหน
สาม
เขาต้องเอาหมื่นเก้าห้าร้อย มีเอื้อยทางฝั่งไทยอะไรเพิ่นฝากมากโอ๊ย
แหมหูเอียงเอ้ย
มันสอ มันสอได้เด่น
มากอกฮีดก่อน
กูไปโผล่มึงจะบันดงเงา มึงแหละ หนึ่งเก้า สองพันเอื้อยนะฝากมาให้สองพันเขาก็ไปหักขายหนองทำเนียมอย่างดอก
กาทเนียก็เป็นสองพันหกสิบบาท
อืมสองพันกับหกสิบบาทก็บ่ได้หักดอก
บริหาร
เพิ่นก็ฝากมาสองพันถ้วนเนาะแต่ก็สร้าง แล้วแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าเจ้าของช่องไม่เสียสักบาท ตบปากตัวเองโลด
เฮาก็ยังบ่ได้ฮักเอาวังฝากมาวังหันก็บ่ได้ฮัก
ก็พอดีเป็น ยังไงนี่สองหมื่นเอ็ดเนาะ
สองหมื่นเอ็ด
เออสองหมื่นเอ็ดห้าร้อย
ห้าร้อย สามสามสิบเท่าไรก็
ดีนี่ สามสิบเจ็ดบาท
ตัวอันสามสิบเจ็ดบาทมันก็เอาเงินกีบให้ก็ได้สิบพันกีบ
บอก็มีอยู่ <laughs> กูมีอยู่ได้
มีเฉยเนาะ
อืม
หา หกคุณบอส อืม
ห้าร้อยสามสิบเจ็ด
แหม่วางไปสั่ง
เพิ่มให้สามบาทอีกตัวนี้กัน
สี่สิบเห็นบอกพี่น้องเพิ่มตลอดมีรูท
อืม <laughs> นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
พี่น้องจ๋า
สาธุบุญนำกันเด้อพี่ป้านะอาทุกๆท่านเนาะ
สาธุบุญนำกัน
ที่มีน้ำใจใจศรัทธา
เอื้อยแล้วก็หน้าแล้วก็ป้าแล้วก็หมดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องก็ที่ ช่วยอันงานอันใหญ่เต้ามาแต่ก่อนหน้านั่นเนาะ
บุญแจกมือใดมืออื่นบ่
วันพุธ
วันพุธ
หมื่น
เออวันพุธ
เฮาก็จะเอาเงินไปให้หน้าตอนนี้เลยมื้อนี้วันจันทร์เฮาก็จะไปให้เลยแหละก็
มืออื่น คานมันพุธ
มื้ออื่นเขาจะสิได้ไปซื้อของ ในส่วนนี้นะ เนาะขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเอ้ยขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเบิร์ดสู่สู่คน
กระสุนน่ะลูกปืนแล้วมึง
ท้องเลยซะเลยนี่มึงนี่ เนาะขอให้เป็นบุญเป็นกระสุนเออ กระสุนทิ่มแทงอันคนที่มัน ยิบ เสานะ
โอ้ย
ไม่ได้ซ่อ
เข้าไปตอนนี้บอกออกมาตอนออกมาจริงๆแล้ว
กลับไปตอนนี้แหละ อืม แล้วสิเอาเงินนี่ไปมอบให้ เขาเจ้าอยู่เพื่อนอยู่
สิไปใส่ เราสิไปใส่
ลูก
จ้าสิเอาเงินไปมอบให้เดี๋ยวนี้ แล้วก็เงินที่เหลือก็สิมาอัน สิมาให้แต่ละคนไปอีกเนาะที่เหลือน่ะ มาพี่น้องเนาะ เจอกันอยู่เพื่อน
ไปพี่น้อง
โหลดไป
ขี่รถไปแล้วลูกชาวมันนานมาเฮ้ยมันก็ก้อยแก้แก้เขาก็มาก่อนแล้วเฮ้ย
ไม่ ลากมาก่อนกูสิสอบบ่ มาไปลากเอาพี่น้องเลย
ไปเอิญมาทางนั้นนะ
แล้วก็กล้วยกับปลาได้กินบ่ลอย เออถามมาดู
เอ้า มันเล่าเหรอ
เพื่อนจ้า
เจ็บยา
กัน
กับกล้วย
นะ
อืม
เขาเล่าเป็นละ
อืม
กับกล้วย
น่ะ
เคยก็เคยก็เคยก็ฝาก
กับกล้วย
เก็บ
กับกล้วย
แม่เย็บไปเฮาเด้อร้านใจเห็ดของเฮาน่ะ
อันนี้ก็เลิกออกเบิดเนาะเฮือนงานมาฮอดแล้วพี่น้อง
เลิกสิมาใส่ใหม่บ่เนี่ย
สั่นละวะ
เน็บเน็บ
เมืองงาน
เน็บเน็บกับเน็บเน็บอันหมวกเขาเด้อตาจุเดือของเขาน่ะ
ใส่มันหักบ่ ยังยังบ่ทันฮ้อนดอก บ่ทันฮ้อน
โอ้เย็บถือไปมันแท้
เข้าไปในบ่
ฮะ
ย่างเข้าไปใน
เป็นเทิงเฮือนบ่
บ่ย่างไปยืน
ยืนที่บ่
ผูกเออเข้าไปผูก
เขาใน
เออไป
หนาวเด้
โอ้ย แอล แอล อยู่
เฮือนถูกบ่ขึ้นอยู่บ่
บ่
มืดนะ
ยืนอยู่นอกนี่แหละ มาฮอดไปที่เรียบร้อยพี่น้องจ้า
ใช่ใช่นะ
เนาะ หึ เออมึงก็ยืนให้
จับให้มา
เออมึงจับให้ เอามึงจับกล้องสิเดี๋ยวนี้
เอาก็สิจับกล้อง
เปิดกล้องอยู่ซื่อๆยัง
อืม
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เฮ้ยหนาว
ไปนั่งที่ไสนี่
เดี๋ยวบ้านเฮือนพอปั้นเลย
เออ
อันนี้อันเพิ่นทางอัน หน้ากับเอื้อยแล้วกับป้าเออป้าให้ไปแล้วเนาะมื้อน่ะ
อืมป้าหายไปแล้วพันหามื้อนะ
เอื้อย กับอันหน้าน้าบ่าวทั้งเมืองนอก ฝากมาให้ทำบุญ
ยับเขาโซด
กับแม่ใหญ่
อะไร
บ่ได้เนาะ
อันผู้หนึ่งนะสองร้อยผู้หนึ่งนะห้าร้อยผู้ที่เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเหรียญ
ดู
โอ้ยเอียง
โอ้ยตื่นดิตั้งเลยเนาะ
เออ
ก็เป็นเงินกะ
กด
สอง
เงินเงินบาทนี่เท่าได้นี่
อันนับเบิ่งดู
สองหมื่นเอ็ดเท่าใดวะลืมเลยพากันนับเลยได้จังไดมา
นับด้วย อันนับเอาด้วยนั่งดิ
เอานะ
นับไปนั่ง
แรกออกมาจากธนาคารมานี่นะธนาคารมันไหล เงินลงแห่งเลยแหละ
มันลงบ่
สองร้อยหนึ่งนั้นสองพันเจ็ดเก้าสิบเอ็ดบาท
จากสามพันกว่า
เฮ้ย เอ๊ะเขาเจ้าว่าธนาคารไหลตัวออก ตอนนี้แต่ไหลเงินก็ใหญ่ดักเนาะพี่น้อง พอเมาจะตกใจเบิดจะได้อะไรเพิ่นออกจากธนาคาร
สองหมื่น สองหมื่นเอ็ด
ห้า
ห้าร้อยสี่สิบบาท
ห้าร้อยสี่สิบ
ต้องไม่ได้ห้าร้อยสี่สิบพี่น้อง
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เลย
ขอเป็นบุญเป็นกุศลเบิร์
สี่สิบบาทจ้า
สาธ
สุขทุกคน
ุ
สาธุบุญนำ
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ถามน้ำทุนเลยขอบคุณหลายๆเด้อเป็นที่น้ำใจ
สิเมตตาเนาะ
ช่วยเรื่องแม่ใหญ่เจ้าช่วยผู้ขาจ้า
โดย
ที่ช่วยเหลือครอบครัวแม่ใหญ่แล้วเนาะ
เออช่วยคอยเลือกครอบครัวแม่ใหญ่ เออกับว่ามี
กะสิเบาไปนำแน่
สองหมื่นเอ็ดห้า
อืม
มาบางเบาโดย
ร้อย
ห้าร้อยสี่สิบ
บ่มีพี่น้องซอยผู้
สี่สิบห้าร้อยสี่สิบ
โดย
ขาเนี่ยโอ้ย
บาทโอ้ยแย่บ่เอ้ย
แย่ไป
แม่นแม่น
แม่น
บ่ได้บ่รอดแม่น
ความเอื้อยเพิ่น
แม่น
บ่มีพี่น้องซอยนะ
คันบ่มีพี่น้องซอยผู้ขาไปบ่รอด
แย่อีหลี
แย่อีหลี
เออ
ไปบ่รอด
จักสิแนวใดแลเนาะสภาพน่ะบ่คิดไปดีกว่า
เออแม่น สภาพการผู้เขายากจนเด้ทุกอย่าง
<coughs> โดย
อืม
ขอขอบคุณหลายๆโอ้ยอยู่ดีมีแห้งห่างมีเป็นดีเด้
สาธุ
อ
สาธุบุญ
เด้อพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านเนาะ
ขอให้ได้บุญกันหลายๆ
ไอ้โด
แม่น
เบิดสุขุสุคนบ่หวั่นตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นเสียพุ่น
แม่น
แม่น
เนาะที่
อ่าไหนข้าวปวด
ช่วยเหลือมาก็ได้ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ
อืม
โอ้
ใจละลายเด้อ
ที่สำคัญก็ขอบใจเบิดสุคนที่ติดตามด้วยพี่น้อง
อืม
โดย
จ้ะ
เนาะ คือสิได้บุญหลายเนาะที่เพิ่นฝากเงินเงินมาให้นะ
ได้เลย
แม่นได้
เอาดีเนาะ
ก็แม่นหั่นแหละ
ดีได้
เฮาก็คุ้นลูกได้เดียวนะ
ขอให้ได้ เป็นซอยเนาะ
อืม
อือ
ซอยผู้ทุกข์ผู้ยากได้บุญหลายได้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเออได้บุญหลายแล้วบุญข้ามน้ำสู้ให้กว้างให้ควงเมื่อหนาอืม
ของมีแต่โต๊ะขาดโต๊ะแค้น
แม่น
แม่น ให้ความเจริญให้ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ความเจริญหุ่งเฮือนอืม
ไปไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะ
อ่า
<laughs>
ชั่วกาลนาน
ชั่วการละนานเถิด
เออ
สาธ
สาธ
จ้า
ุ
ุ
ไปบาดดีนะ
ไป
ไป